นานมารดาเจ้าฟังสำเนาโลกชายกาว เกิดจนว่าหน้าขาววินเวียนตามืดหน้าตันเตือนเจ้าคืนคุมนะแทบจนว่าสิลมโทมนัสเสียใจเลี้ยวเบิ่งไผกับปานกันระวังสองเขือเท่านะ เลย บ่มีคำเว้า แนวใดใจกะสั่น โอ้ยเลี้ยวเบิ่งหน้าตั้งแต่กันสองยายตาผู้เฒ่าน้ำตาย้อยเจ้ายาวไหล ว่าสิปากก็ยังปากบ่ได้ตันเตีบคอหอยสวอยไปตาลายได้หมูปลง ตรงแป้นนะ แยนขึ้นมา สติต่างแข็งใจเว้าโลกวามนะโอ้คำเอ้ย ทุนหัวแม่มารดาโลกอย่าเว้าจังสันใจสั่นบ่อีรู้ นะ แม่ ก็พอสิหูว่าลูกอยู่เมืองกรุงสังคมสูงฐานันดอนเกียรติคุณบนลอนนะอยากอายคนสันบ่เท้าข้าวได้เห็นพ่อกับเมียคนเจเจลุ่มลามแพ้ผากะเก้าสิม แม่ กะนงจังสีตั้งแต่ได้มา โอ้ยโลกมหาก็คงเห็นโคสุแนวตัวเท่า คลาวแม่มาวันนี้แม่กะนงเผือนมันดีสุดแล้วเจ้าอย่าบนเกิดมาทุกข์มาจนหาได้เพียงสำนีก็ดีลำซ้ำสวรรค์ ขันโลกเว้าจังสารเจ้าสั่งเมแล้วหรือใด คำเอ้ย โอ้ย โอ้ ยจึงได้ไขคำเข้มบ่ไขควรหวนพรนะ แต่แม่ลออยากเห็นเจ้าเหงามโนใจห่วงสิบห้าปีก็เลยลวงคือบ่เห็นลูกคงคืนบ้านทินสถานนะ แม่ จึงได้ภาคบ้านพร้อมพ่อเจ้านำมา เวทนาทนทุกข์ขอบอยากเห็นบุตรตาเจียวนะบาดแม่มาถึงแล้วคุณมหาสั่งมาตังหัวใจแม่สิแตกมางเจ้าเพเทียมนะ ปวนสลายโอ้ ย โอ้ย โอ้ย โอ้
ซ่อม
ย
เคยเทศ
โอ้
เทศบ่เซา
ย โอ้ยน้อง แม่ เว้าน้ำโลกก็ได้ตั้งแต่หายตะคอกคู่ โม ขึ้นบักโกบักโมไลนี้ทวีนามนะสงสารเด้ โอ้ยนอลาพุทธาจะลืมศาสตร์ซ้ำสายฟ้าฟาดตองขั้นสิห้องกะนึกอายนะ มหาเอ้ยบ่ต้องไล่แม่กะหัวแม่บ่อยู่ให้ควงตาข้ามือ แม่ขอลาคำเพียงสู่สถานเมืองบ้าน ให้เจ้าสุขสำราญสางในธรรมยาประมาทวาสนาแม่หน่อยศิลาเจ้าห่างไกลนะมหาเอ้ยนกสีจากต้นไม้เพราะขาดจริงสาขาป่าสิไก่วังเวินเพราะขาดเขินยังน้ำนะ หงศิลาวังกวางควายลงกวนเกิดคนนี้ไปสมบวกน้ำมันงามพองที่สองใจนะแม่สิไก่ ข้าวนี่ลานี่กะบ่ตางนะเป็นน้ำเจ้านี่บ่สร้างแม่ บ่เชียดอกเท้า แม่ บ่เชียดอกเท้า ศิลาเจ้า